วัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Sakura กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งในครั้งนี้นะครับ เราจะมาป่วนเจ้าแมวกันนะจ๊ะ แต่ขั้นแรกเนาะเราจะใช้เราจะมาเก็บของกันก่อนนะจ๊ะทุกคนโอเค ของเราก็จะมีเยอะแยะมากมายนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นนะจ๊ะโอเคเพื่อใครนะจ๊ะโอเคไหมโอเคโอเคโอเคจะโอเคไปไหนพี่ตะวันนั่นนะสินั่นนะสิฉันจะโอเคไปไหน ไปทุกคน
เคาะเสียงดัง
เราก็จะกดมาที่ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะทุกคน
อ่ะแล้วเขาอ่านไปไหนอ่ะ
ไปเลยจ้าเข้าไปเลยเย่โอเคทุกคนเราก็จะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจะเป็นน้องหนูดีหรือว่าจะเป็นน้องแมวดีอะทุกคน ทุกคนเชียร์ฝั่งไหนระหว่างแมวกับหนูคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะโอเคงั้นขั้นแรกฉันต้องเป็นหนูก่อนนะจ๊ะเริ่มการจับคู่จ้าจับคู่ไวมากนะจ๊ะทุกคนคือเราจะใช้เทคนิคนี้นะจ๊ะส่วนการเชิญเข้าห้องมันก็จะมีแต่คนเปิดไมค์นะจ๊ะฉันก็ไม่ชอบการเปิดไมค์นะเปิดไมค์มามันก็จะดูแบบพิกลนะจ๊ะโอเคโอ้โหบุ๊ทฉันเจอบุ๊ทด้วยแหละทุกคนเพราะฉะนั้นฉันเปลี่ยนแมปได้ไหมนี่อืมเอาตัวนี้ก็แล้วกัน ตะเรนพวกเราฉันคือโจรสลัดนะนะโอ้โหมีการ์ดใส่ไหมเนี่ยการ์ดผลักอย่างเร็วกับปีกตัวออกโอ๊ยน้อยจังเลยอะ่ะทำไมมันน้อยอย่างนี้ทำไมเรามันน้อยอย่างนี้นั่นน่ะสิทุกคนว่าปะโอ้ทำไมมันน้อยจังเลยงั้นไปดูกันตอนที่เริ่มโอ้เริ่มแล้วเริ่มไวมากเลยทุกคนนั่นน่ะสิทำไมมันเริ่มไวแรงขนาดนี้ทุกคนโอเคทุกคนไปเลยนะจ๊ะรอมันก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนบอกเลยว่าใครที่รอเกมซากุระสำหรับวันนี้รอไปก่อนนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยนะจะพาไปเล่นเกม Tom and Jerry Chase กันก่อนนะจ๊ะเพราะว่า Tom and Jerry เอ้ยเพราะว่า Tom and Jerry เนี่ยเป็นเกมที่ตอนนั้นเราอัดไปเสร็จแล้วเราก็ลบออกไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงเรานะจ๊ะกับเพื่อนเนาะเราก็เลยลบออกไปนะเสร็จแล้วตอนนี้เราก็เลยมาอัดเล่นคนเดียวนะจ๊ะอ้าวใครตัวเด่นทุกคนใครรู้ปะเออโอ้เหมาะสำหรับเด็ดนี้มากเลยนี่เป็นโจรสลัดก็ต้องเป็นท่าเรือนะทุกคนไม่ไหวเลยเฮ้ย U E X P อ้าวเดี๋ยวฉันจะขึ้นมาทำไมตุรุนตุรุน มันก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปแล้วทุกคน เฮ้ย ข้างล่างนั้นทำไมมันไม่เก็บอ่ะ เออ นั่นดิทุกคนทำไมมันไม่เก็บฮึบยะฮึบยะอ้าแมวมา ทุกคนแมวมา ไต่ขึ้นมาก่อนมาที่ห้องลับกันก่อนนะทุกคน ห้องลับตรงนี้เนี่ยมันก็จะดูดีเนาะดูดีนิดหนึ่งนะจ๊ะ นี่ก็จะมีรีโมทนะจ๊ะทุกคนแล้วก็จะมีปืนแล้วก็น้ำยานะจ๊ะแต่ถามว่าครั้งนี้จะมาเอาอะไรก็จะมาเอา รีโมทนั่นแหละทุกคน ความสามารถของตัวนี้นะจ๊ะทุกคนก็จะดีนิดนึงเนาะ โอเคเราจะไปที่ป่า จ้ะ ทุกคน ลบ เขาจะปล่อยไอ้นี่ลาดตระเวนเองแตนแตนแตนแต่แดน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 โอ้โหทุกคน เหรียญพญาเหรียญมา คว้างเหรียญ ปัง นี่เน่ล้มไป ทุกคนแมวไม่ได้ล้มเพราะฉันนะแมวมันล้มเพราะหนู หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ช่วยด้วยลูกอ่ะอย่าบอกนะหนูหุ่นยนต์ตกน้ำไปแล้วทุกคน แล้วฉันคงต้องจัดการสู้กับแมวเองแล้วล่ะสิ อืมนี่แน่ ไปทุกคนเร็วเร็วเร็วอืมเหมียวแกคิดเหรอ นี่แน่หงายท้องไป ทุกคนจังหวะนี้คือเราต้องจูกนะจ๊ะหูมุดท่อเลยจ้ะเราต้องจุกเราต้องจุกเราต้องชุกเราต้องชุกชุกชุก ที่นี่มันก็จะมีวัวกระทิงและขวา โอ้พูดไม่ได้แล้วก็ buffalo นะจ๊ะ buffalo กระทิงนั่นแหละทุกคนที่ทุกคนเข้าใจความหมายกันเป็นดีอยู่แล้วนะจ๊ะโอ้ยเพื่อนโดนจับฉันขอโทษจ้ะเพื่อนรักกำลังไปช่วยนะรอก่อนนะเพื่อน นะจ๊ะเราก็จะเล่นกันนะจ๊ะวันตาหนึ่งเนาะ ใช่ปะ เอ้ยหรือใครอยากดูเป็นแมวก็ต้องรอ รอวันต่อไปนะเอ้ยใครใช้งานท่ออู้ โอ้ยอย่าอย่าแม้แต่จะคิด ไอเหมียวน้อยไอเหมียวน้อยอือไปเอาทุกคนไอ้บูทเนี่ย damage มันแรงมากเลยทุกคน ใครที่แบบกลัวไอ้บูทอยู่แล้วนะไม่สมควรเล่นแบบนี้จ้ะปิ้ว วูบวูบกระโดดกระโดดดึงกระโดดดึงกระโดดดึงดึงดึงกระโดดมุดท่อมุดท่ออย่างเดียวเลยทุกคน น่ากลัว มันน่ากลัวมากเลยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวน้ำยาตาแดงอ้าว What is this? ฉันก็มันจะเก็บปืนด้านเนี้ยทุกคน อือมาเก็บปืน ปืนเนี่ยนะทุกคนมันมีชีวิตชีวากับพวกเรามากๆเลยนะจ๊ะ ฮึบฮึบ Oh my god Oh my god อู้หูระเบิดเต็มๆระเบิดถึงใจ ระเบิดภาวนา ระเบิดภาวในโอ้โหล้มแล้ว โอ้โหล้มแล้ว โอ้ยมาดิคุณเหมียว come on baby ก่อนเราเตรียมเหรียญนะ เฮ้ยแล้วก็ปาไปเลยตุนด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 ุนอ่ะดุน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 อ่ะดุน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 โอเค ทุกคนได้เวลาดุนดุนตุนตุนตุนเอ้ยแมวมันดันนะทุกคนแมวมันดัน แกเล่นกับใครไม่เล่นนะไอ้เมียว เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับตัวฉัน ทุกคนแมวฉันตายแน่ๆทุกคนโอ้นั่นดิทุกคนฉันตาตายไหมอ่ะ ทุกคน เลิกทำเสียงแบบนี้ได้แล้วพี่ตะวันนั่นน่ะสิต้องดิ้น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 ให้ถึงที่สุดดิ้นเข้าไว้ดิ้นให้ถึงที่ที่สุด เรียบร้อยจ้ะ ทุกคนขั้นแรกนะจ๊ะเราก็จะอย่างนี้เอ้า ทุกคนฉันล้มฉันหิวข้าวไอ้นั่นมันแย่งข้าวฉันกิน แล้วฉันก็จะใช้ระเบิดนะทุกคนระเบิดออก yes ชนะแล้วทุกคนโอเคจ้านะจ๊ะทุกคนจ้า เอ้ยหรือจะดูแมวเลยไหม ไปเล่นแมวกันเล่นแมวกัน พวกเราคือทีมแมวกันนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าอย่าลืมนะจ๊ะทุกคนว่าฉันเนี่ยไปใส่ skin ให้แก่คุณท็อปซี่มานะจ๊ะเป็น skin skin หนึ่งนะที่สามารถ ทำงานปฏิกิริยาความสามารถได้ดีนะจ๊ะนั่นก็คือ กับการ์ดเหยียบกับดักหนูนะจ๊ะ มันจะเป็นบัตร บัตรบัตรนะจ๊ะมันจะเป็นการ์ดเหยียบกับดักหนูก็คือเวลาเราเหยียบกับดักหนูนะมันเราจะไม่เป็นอะไรนะจ๊ะโอเคจ้ะทุกคนนะเราก็จะ เลเวลชั้นห้าสิบแล้วจ้ะทุกคนจ้า อ่าใครไม่เคยเราดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นเราดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะจะสนุกมากนะจ๊ะตัวละครก็กราฟิกดีมากเลยทุกคนถามว่าโฆษณาหรือเปล่าเปล่านะจ๊ะฉันเล่นฉันเอาตามที่ฉันพูดนะจ๊ะคือฉันพูดอะไรออกไปทุกคนก็จะ ไม่รับฟังนะจ๊ะโอ้กว่าจะได้เป็น ตุรุดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคน โอเคเอาตัวนี้เลยครับ เรียบร้อยนะพี่ลงเรืออยากกินน้ำเกลือลงบ้านโอดร้องไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะสิทุกคนเราก็จะเลือกน้อง นอน นอนแมวตัวนี้นั่นเองนะทุกคนทุกคนสังเกตดูแมวตัวนี้นะแล้วหนูทัฟฟี่ตัวนี้ ตัวนี้อ้าว ทำไมมันมองไม่ทันนะมองไม่ทันสีตัวทุกคน ไม่ไหวเลย มาเลยทุกคน อืมแบบนี้นั่นเองวู้ฮู้ บางคนอาจจะถามว่าพี่ตะวันพี่ตะวันมีหน้าที่ข่วนหนูถูกไหมคะ ไม่ใช่ค่ะพี่ตะวันไม่ได้มีหน้าที่ข่วนหนู พี่ตะวันมีหน้าที่ ตีหนูค่ะนะคะ ซึ่งขั้นแรกพี่ตะวันจะทิ้งอันนี้และขั้นที่สองพี่ตะวันจะเก็บ และปะอื้อแตก บอกแล้วว่าพี่น่ะแม่นอันดับหนึ่ง ขั้นแรกเก็บ อี เอ็กซ์ พี จากขั้นที่สองเก็บน้ำยาล่องหนเนาะ เพราะทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าน้ำยาล่องหนเนี่ยมันทำให้เราล่องหนได้นะจ๊ะ ขั้นต่อมาทุกคนเราก็จะหยิบจานขึ้นมาเนาะแล้วก็ป่า ป่าไปมั่วซั่วเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ นี่ทำงี้รับรองคนนี้คือ skin ฉันนะจ๊ะ มันจะไม่เป็นอะไรเมื่อเหยียบกับดักหนูแล้วซึ่งอันนี้มันสะดวกสบายมากทุกคน วิตายละ ทุกคนตายแล้วตายแล้วนะจ๊ะตายละตายละ ทุกคนจะบอกให้ก็ได้นะจ๊ะว่าฉันใส่การ์ดละเอียดรอบคอบเนาะ มันเลยไม่เป็นอะไรนะจ๊ะอืม หรือว่ามีคนอยากเจอดีอะทุกคน ฉันคิดว่าฉันจะ ยังยังไม่ดื่มยังไม่ดื่มยังไม่ดื่มดื่มดื่ม จะดื่มได้อย่างไร ไล่ๆนี่เนี่ยปูดลอยไป ทุกคนจะคิดว่าเทวดานั้นเป็นบอท แกว่าปะ อีนั้นเป็นบอทเว้ยอีนั้นเป็นบอท ทุกคน อือหือไม่ใช่บอทแล้วล่ะใช้ skin อย่างนี้ไม่ใช่บอทแล้ว คนมันคืออะไรอ่ะโอ๊ยปาน้ำแข็งได้เนาะบอทเนี่ยเก่งจังเลยค่ะลูก ปูดปูด ขอให้แกติดกับดักชั้นสามชั่วโคตร และสี่ชั่วโคตรเลยด้วยไป จับมันให้ได้คนลบอืมมานี่ มานี่แกหนีฉันได้เหรอฮะแกหนีฉันได้เหรอฮะ ฉันไม่ให้แกหนีฉันหรอกฉันไม่ให้แกหนีฉันหรอกไป ติดไป รับรองนะทุกคนว่าเนี่ยตัวเนี้ยทุกคนมันก็จะไม่ได้ผลอยู่ดีนะจ๊ะเย้ฮู คือกับดักหนูเยอะนะจ๊ะทุกคนกับดักหนูเราทางเรานะคะมีเยอะมากๆเลยเนาะ อืม มีเยอะนะคะเอ้ยทัฟฟี่มาช่วยทุกคนทัฟฟี่มาทัฟฟี่มา ไอเมตุซี่อ่ะอ่ะอ่ะอาเมตุซี่อ่ะอ่ะอ่ะ ทุกคนอ่ะจริงโอ้ยฉันแลกมาทุกคนฉันกระตุกเว้ยโอ้ยเจ็บ อู้ยปุ๊บไป อ๋ออะไรอะใครมัน เป่ามาวะ อือควร ตามจับมันคนถ้าภาพกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้าโอ้ยเจ็บมากมายเจ็บมากมายทุกคน อืมควรไป ควรไปสักหนึ่งบริกรรมคาถาโอ้ยทุกคนฉันมึนเมาเมาจ้อยชอยละเมอเพ้อฝันเลยนะจ๊ะทุกคนทุกคนจ้าฉันมีข่าวดีจะมาบอกจ้ะทุกคน คือตอนนี้ฉันแหลกมากเวอร์อ่ะทุกคนอาจจะงงว่าพี่ตะวันแหลกคืออะไรหรอคะแหลกก็หมายความว่าอ่ะ <laughs> ทุกคนฉันแพ้แล้ว ทุกคนฉันแพ้แล้วอ่ะ แพ้ก็ดีนะ ทุกคนจ๋าพอกลับมาหน้านี้เราจะมาบอกทุกคนว่าเราใส่กาตัวไหนนะจ๊ะ มาที่แมว มาที่อันนี้นะจ๊ะ บวก เข้ามาที่บวกเลยนะจ๊ะทุกคนทุกคนเห็นไหม เนี่ย สามอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยสามอันเนี้ย ก็คือการ์ดที่เราใส่ไปนะจ๊ะทุกคน ก็จะมีการ์ดละเอียดรอบคอบการ์ดกับดักหนูนะจ๊ะแล้วก็การ์ด มีพลังดั่งวัวนะจ๊ะก็คือการ์ดกับดักหนูถามว่าพี่ตะวันพี่ตะวันใช้การ์ดกับดักหนูหรือเปล่า ผิด อันนี้ก็ผิดนะจ๊ะเราใช้การ์ดอันนี้จ้า นี่นะจ๊ะตัวนี้เลยจ้ะทุกคนเราใช้การ์ดตัวนี้นะจ๊ะการละเอียดรอบคอบมันเลยไม่เป็นอะไรนะจ๊ะโอเคทุกคนไหนๆก็แพ้แล้วน้องงานสำหรับวันนี้ช่อง Tawan Sakura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย